เดี๋ยวจะพามาดูต้นไผ่ค่ะ ต้นไผ่นี้ปลูกมาสิบสามปีแล้ว เป็นต้นไม้ต้นแรกที่ปลูกในสวนนี้ พอย้ายมาบ้านนี้ปุ๊บ ก็เอา เอาต้นไผ่นี้มาปลูกเลย ต้นไผ่เราเอามาจากรัฐอิลลินอยส์ค่ะ รัฐอิลลินอยส์จะอยู่ ทางใต้ลงไปของอินเดียนาประมาณสามชั่วโมง อากาศจะอุ่นเร็วกว่า มาดู ต้นไผ่ปีนี้มันแปลกๆค่ะ เพราะนี่มันก็ใกล้จะเดือนมิถุนาแล้ว แต่ใบยัง ยังไม่แตกเลยค่ะ ยอดเล็กๆ ไม่เท่านิ้วก้อยเลยซ้ำเล็กมากยอดมัน ยอดมันแทงขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย เพราะ อินเดียนาอยู่ center of America เนาะ อากาศมันก็ยังเย็นอยู่เยอะ ถ้าจะไปเอาไผ่ใหญ่ๆมาปลูกมันก็ตาย มันต้องเอาไผ่ประเภทอย่างนี้ที่มันจะปลูกได้แถวนี้ ไม่เหมือนอยู่กับทางใต้ ข้างล่างนี่เป็นปูนซีเมนต์ ทำปูนซีเมนต์รอบเลย ปูนซีเมนต์รอบรอบ สร้าง barrier ไม่ให้รากไผ่มันออกมา เมื่อก่อน รากมันจะมาตามเนี่ยมาตาม สนามเต็มไปหมด ต้องมาขุดกันเต็ม แต่ตอนนี้ ตั้งแต่สร้าง barrier นี่ก็ยังชั่ว ยอดมันจะพุ่งขึ้นบนเยอะกว่า มีหน่อใหม่ๆแตกขึ้นมาก็ดีค่ะ
遥かな空、雲の流れる彼方。
ดูแล้วเหมือนมันยืนตายจริงๆ ถ้าเดือนหน้าใบใหม่ไม่แตกคงต้องตัด ต้นเก่าทั้งหมดค่ะ
それはきっとあなたの名前を。